เจ็บแอวเอ้ย
สวัสดีจ้าทุกคน <coughs> วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวกับแม่จ้า อันนี้ร้านป้าตรงนี้เป็น มีป้ายว่าอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งนะคะ จะอยู่ตรงก่อนถึงปากทางอ่างขางจ้า
โอ้
ถ้าวิ่งมาจากฝางจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ ปั๊มน้ำมันปากทางอ่างขางนะจ๊ะ
ปั๊มน้ำมันเลยมา
เรามากินก๋วยเตี๋ยว <coughs> นี่มันฝั่งนู้นนี่มันฝั่งนี้ไง <coughs> แวะมากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ไปธุระกับแม่มาก็เลยแวะมาทานนะจ๊ะ
มันจะอย่างเช้าๆนี้
เราไม่หิวนี่เมื่อเช้า รอก่อน รอป้าทำก๋วยเตี๋ยว เนี่ยค่ะ ร้านป้าจะอยู่ตรงนี้ ไหนจะมากันจวงเนาะ
เออ
อ๋อ
เจี๊ย เจี๊ยไปอยู่หุ้ม
อ๋อ
ตัวว่า น้องทำแจงความยังเอ้ย
เออเออ อ๋อเราแต่ตองว่าฮังกองกับกันจวงน่ะฮังกองว่า ช้ำนั่นแต่ออกเจียมแต่จุมาออก
เออ หมายช่วยเมียแต่เป็นยันตา
แอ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 ถ้าว่ามันหมายน่ะไปเที่ยวจะไหนเนี่ยยินแต่ดอดดอดดอด
มันแต่ฮู้ฮู้ฮู้อันเนี้ย
ก็จวงตู้ช้ำน่ะผลผลิตช้ำน่ะตุ้มตะฟานปะเจียมปะตุ้มหมายแต่ออก มาทานก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะนะคะ นานนานๆจะออกมาทีนะคะ ไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่ มากับแม่สองคนลูกชายไปเรียนจ้ะ <coughs>
ว่าสาบทุเรียนที่ไหนวะ
ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มันโซ่เนี่ย
โลตะไดไหนซื้อไหลแกนฮะ
50 บาท 70 บาท
70
นะ
นี่ตรงข้ามนี่ไงแม่ศูนย์เนี่ย
ตรงอะไรอะเฮีย
ก่อนถึงปั๊มอ่ะ ก่อนถึงปั๊มพีทีอ่ะ
อย่างเหรอ
เขาปลูกเองวะ
เฮียตี
เฮียตีกะนั่นของเฮียตีกะ
ขอพอได้ก่อน
ได้จ้ะ
ได้
เอาให้แล้วเนี่ย
โล 50
โล70
หมอนทองโล70แล้วก็มันจะมีกอง 150นี่มันจะสุกๆ
มัน จะมีกอง
จะเป็นสีเหลือง
อันนี้โล70เนี่ย
ๆนี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
อันนี้โล 70
แล้วคนแกะเนื้อเฮาดูอ่ะ
ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ฮะ
คนแกะเนื้อเฮาดูอ่ะ
ถึง
โอ้ยไม่ได้แกะ
เราก็คิดว่าข้างนอกมันสวยดีอ่ะ <laughs> เนาะแต่ว่าข้างในเรายังไม่ได้ดูอยู่
แกะไม่แกะซื้ออยู่ละคนไปซื้อเยอะอยู่เหรอ
เออเปิ้ลปลูกคนเดียวเนี่ยค่ะ เขาไปซื้อเป็นลำลังรถเลยเอาไปขายเจ้า
อันนี้ลูกอะไรเจ๊
ฮะ
200ไป
ลูกของไว้ขาย
เจ้า
อันนี้หมดเนี่ยมัน834ลูกอ่ะ
มาเย่400ฮัง
นี่400นี่มันเนี่ย
เฮ้ยทำไมมาเย่กระจาดเนี้ย
อันนี้เล็กลูกเล็กกว่านี้อันนี้มีหนึ่งลูก
เอามาเย่มาลูกกับไฟ
เออ
เนี่ยเราอยู่ปอมาเย่จะก็มาลูกกับคง ถูกมาก
มีลูกเล็กกว่า
เขาขายส่ง
เราเหมือนรู้ว่าเนื้อเป็นในนะกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ลองไปซื้อกินดูเนาะ
เนื้อมันก็ดีอยู่ก้าทุกอย่าง
<laughs>
แถวนี้นี่มันก็ปลูกได้ดีอยู่
ต้อง
ดีต่อใจมากเลยซื้อราคานี้แต่ว่าเราต้องไปลุ้นข้างในอีกว่าข้างในมันเป็นยังไง
แม่นแม่นแม่น ต้องเป็นลุ้นข้างใน
มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ นาวาต้องดีใจมากแน่ๆเลยอ่ะ มาหนงน้ำตาลเนี่ย
เนาะ
ชอบกินเปรี้ยวๆค่ะ ปรุงก่อนนะจ๊ะทุกคน ที่เราไปแวะ แอนไม่ใช่ไปทำธุระมาแล้วก็มาแวะทานจ้าทุกคนจ้า <coughs> ใส่เผ็ดอีกนิดหน่อยเหรอ
สุกว่ากิโล70
เจ้า
ทุกนะ
แก่นมันนี่กิโล
บอก แต่นั้นมี3 โลกว่า อันสองแก่นตั้งบนนี่สองแก่นนี่มี6 โล แจ๊ ที่มัดถุงไว้ฝั่งนี้มีแก่นมีแก่น อันแก่นตั้งฝั่งนู้นนี่มีก็ได้6 โลปลาย
ของหนู600กว่าสองลูก400กว่า
กิโลที่เท่าไหร่
ตรงบนนี่830
สี่ไก่นี่800ปลายเจ้า
นี่3 กิโลไหน
3 กิโลปลาย3 กิโล 7
ในมันเองไปหมดในห้องหรือ
ไม่มันถ้าอย่าดีอยู่ แถวบ้านเพิ่งก่อเพิ่งก่อปลูกไว้ล่ะแล้วก็เก็บกินนะในมันก็ดี
คือญาติเขาออกมาซื้อแล้วเขาไปซื้อกินดีแล้วก็ถูกดีเขาก็เลยมาบอกอะค่ะ
แม่ก็กำลังมองหาที่ปลูกอยู่เพราะว่า มัน ปลูกจั่งใดดี เหมือนซะว่าของเรามันบ่ใจ้ในป่านะ แบบเปิ้นปลูกในป่า
อืม
แต่เวลามีน้ำขังเนี่ยมันจะตาย
แม่ชอบน้ำเหรอ
ไม่ค่อยชอบแต่หน้าแล้งเราต้องใส่น้ำอยู่แต่ถ้าน้ำขังนี่มันจะตาย รากมันจะเน่า
เจาะหาก เจาะหากเนาะ
อืม รากมันจะเน่า แต่ถ้าปลูกดอยนี่เวลาฝนตกน้ำมันก็มันซึม มันซึม
ปลูกดอยมันดี
เร็ว
เห็นใดก็ดี
เออมันเออ
ดินก็ดี
อืม
แร่ธาตุ
มัน มันซึมดีมันซึมไวอ่ะ
อะหยังก็ดีหมดอะ ดีทุกอย่างเนาะ
เจ้า แล้วหนูจอนที่หล่ออะไร
คิดไหนปวดไต
หนูจอนแต่ชอบกินนี่ ไม่หมัก
อืม เจ๊อยู่ว่าสองชั้นอยู่บนพันใหม่นะ
อืม แต่ว่านั้นชอบหนันดูมันเด้อเดี๋ยวให้นั่นน่ะอย่าโดนแปลงแปลงแปลงเยอะ
อืม ดีสิอย่างนี้ <coughs> พวกเราจะกินไง
อืม
ถ้าเขาไม่ปลูกนี่ไม่มีราคานี้นี่พวกเราหากินยากอยู่นะ เนาะ
มันแพง
อืม ไปซื้อทุเรียนมา เขาขายราคาส่ง ถูก
เจ้า
พูดเอง
ไม่ให้หนูก็น่ะโทรเอาไม่โทรแต่ หรือว่าตอมไปหรือว่ามันจะบ้าทั้ง
อืม
จีแต่ที่เนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ดูนะคะ หมอนทองทุเรียนหมอนทองซื้อมาโล50 บาทคือเจ๊เขาเป็นเจ้าของสวนเองเขาปลูกขายเองไปซื้อมาโล50 บาทนะคะพอดีซื้อมา2 ลูกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้ดูว่ามันสวยไม่สวย ไปติดตามซื้อทางเจ๊ได้นะคะช่วยแกอุดหนุนนะคะแกเป็นเจ้าของสวนเองนะคะแกขายราคาปลีกค่ะ เออไม่ใช่ราคาส่ง เดี๋ยวกลับไปแกะให้ดู
ว่าแต่มันก็เป็นป้ายเดียเนาะ คือว่าไปอีน้ำเสือก็ไป
อืม ป้ายยาคืออะไรอ่ะ
เอายาทาไว้มันจะมันเอาไว้ทาเอายาทาไว้ ครึ่งตัวมันจะสุก
อืม
ถ้ามันป้ายยามันจะไม่ค่อยสุกด้วยมันไม่สุก
คือพ่อค้าเอาไปขายเอาแบบนั้นไปดีใช่ไหม
มันต้องป้ายยา
อ๋อ ยังไงก็ต้องไปอ่ะ
น้ำปลายางมัน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย มาชิมได้นะคะ
ไปเจียม
อืม
ไปเจียม
อืม อุ้ยแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป